คือคือผู้กำกับมิวสิกวิดีโอนั่นแหละ
เออ
เมื่อก่อนเขาเรียกว่าตำแหน่งว่าเป็นครีเอทีฟ
ครับ
เราก็ไปไปสมัครก็ไปคุยกับเขาเขาก็รับ ตอนนั้นพอเรียนปีสามก็ทำงานแล้ว
อ่ะ
ก็เริ่มทำมิวสิกวิดีโอแล้วทำอะไรมิวสิกวิดีโอเพิ่งเริ่มเข้ามาในประเทศไทยนะเพิ่งเพิ่งฮิตเพิ่งค่อยๆเกิดเกิดขึ้นในประเทศไทย
มิวสิกวิดีโอของใครพี่จำได้ไหม
เรื่องแรกเลยฮะพันธิดาเสวตาใส
โจทย์มันคือยังไงพี่พี่จำได้ไหม
เพลงชื่อฉากสุดท้าย มันคือฉากสุดท้ายของชีวิตความรักของคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโหเราก็ไปเกณฑ์ พรรคพวกรุ่นน้องเพื่อนฝูงในศิลปากรมาเล่นมิวสิกวิดีโอกัน
อ๋อเดี๋ยวโอ้พี่นี่ใช้คนรอบตัวหมดเลยนะ
ใช่แต่จริงๆแล้วต้อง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 เรียนว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีงบประมาณให้เยอะนะหมื่นบาทนี่ถือว่าเยอะมากนะสำหรับ
อ่า
MV ตัวนึงขณะที่ เพื่อนเพื่อนที่จบกันไปแล้วเนี่ยเพราะเขาผมเรียนช้า
อ่าอ่า
เขาจบไปแล้วเนี่ยเขาไปอยู่ เริ่มไปอยู่แกรมมี่อยู่โน่นอยู่นี่กันนะเขาทำโฆษณาเขา
อ่า
MV เขาเป็นแสนน่ะ
สมัยนั้นถ้า commercial แกรมมี่นี่แสนหนึ่ง
แปดหมื่นหก
อ่าใกล้ๆแสนอ่ะ
แสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พี่อุ๋ยได้มา
หมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นแต่ว่าไม่มันมันมัน
หมื่นหนึ่ง อ๋อ
มัน คือเราเข้าใจนะเราไม่ได้แบบว่าน้อยใจอะไรเลยนะคือ ในใจคิดอย่างเดียวว่ามึงมาแข่งกับกูนี่ <laughs> จริงๆคือรู้สึกอย่างนี้จริงๆคือคือเพื่อนก็ชวนนะครับพอพอทำไปสักพักก็เราก็ได้ทำฉากสุดท้ายใช่ไหมคราวนี้ได้ทำสาวสาวมาละเพลงสาวสาวมา
เออ เออ โอ้
ภูสมิงมา
อ่า
อ่าเป็นนักร้องดังตอนนั้นนะฮะ
อ่า
เราก็ได้ทำ MV เขาทุกเพลงทุกเพลงมาเป็น Free Bird นะฮะ
อ่า
ซึ่งตลอดเวลาเนี่ยกลายเป็นว่าเราเราได้ เราได้ทำในสิ่งที่ ใน เขาเรียกว่าอะไรภายใต้ขีดจำกัดตลอดเวลาซึ่งมันทำให้เราแต่ว่าเราก็สู้กับเขาตลอดเวลาแล้วคือพอวันศุกร์เนี่ยเพื่อนเพื่อนที่เขาทำค่ายอื่นๆเขาจะมานั่งคุยกันอย่างเงี้ยนะแล้วก็บอกว่าเอ้ยใครมีไอเดียอะไรก็จะแบบ
อ่า
เสนอกันมาเฮ้ยเฮ้ยเราไปเจอการโกงเครื่องตัดต่ออย่างนี้ว่ะถ้าเราเสียบถ้าเราเสียบสายผิดมันจะเป็นเอฟเฟกต์อีกแบบนึงว่ามันได้เอฟเฟกต์นี้อะไรเงี้ยเราก็คุยกันฟังเพราะเราไม่ได้มีไม่มีตังค์ไปจ้าง
อ่า
editor นะเราต้องทำเองเพราะเราทำเองปุ๊บเราก็จะรู้วิธีการโกงเครื่องรู้วิธีการโกงกล้องว่าเฮ้ยเราปรับ
อ่า
white balance ให้มันผิดมันจะได้สีที่มันแตกต่างออกไปคือเราได้ทดลองทุกอย่างเลยฮะในขณะที่
อ่า
คนที่เขามีงบเนี่ยเขาก็จะแค่ไอเดีย
อืม
แล้วก็ไปถ่ายแล้วก็เสร็จแล้วเขามีคนตัดเขามีคน
อ่า อ่าเขามีมืออาชีพในแต่ละสาขา
เขามีอ่าเขามีคนทำทุกอย่างนะแต่เรานี่ก็ต้องศึกษาเองทั้งหมดซึ่งกลายเป็นว่ามันทำให้เรา
อ่า
เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแล้วก็โกงฟิลเตอร์กล้องทำนี้ทำกล้องแบบให้มันเหมือนเสียแต่ไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนั้นเราแข่งกันด้วยเทคนิคอะไรแบบเนี้ย
อ่า อืม
นะเรื่องราวเทคนิคเนื้อหาบางทีเราทำมิวสิกวิดีโอเป็นสไลด์ multivision อะไรเงี้ยนะครับซึ่งไม่มีใครทำนะเราก็ทำ
อืม